ถอดรหัสเลขยามนำโชคประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ครับ เลขเด่นประจำวัน เลขปิงปอง เลขสูตรนำโชค ตีเลขจากความฝัน เข้ากลุ่มเฮฮาภาษาหวยได้แล้ววันนี้ครับ เพียงแค่ 555 บาท เมื่อโอนค่าสมาชิกแล้ว ท่านสามารถส่งสลิปมาที่ Line ID ของหมอแมนได้เลยนะครับ เดี๋ยวหมอแมนจะเป็นคนเชิญเข้ากลุ่มด้วยตัวเองครับ รับฟรีวอลเปเปอร์มงคลเสริมดวงด้วยครับ สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ The Magic Coach Channel อยู่ผมหมอแมนพลังเลขนะครับ กับวันนี้ถอดรหัสเลขยามนำโชค ประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 นะครับ เป็นงวด หลังจากวันแรงงานนะครับ เพราะว่าวันแรงงานวันที่ 1 นะครับ ก็เป็นวันหยุดของ เมืองไทยเรา วันหยุดราชการนะครับ เพราะฉะนั้นสลากเนี่ยเลื่อนไปออกวันที่2นะครับ เป็นอันทราบกันดีนะฮะ วันที่ 2 พฤษภาคมนะครับ ก็เป็นวันที่ ผ่านการยกย้ายของดวงดาวใหญ่ อย่างดาวพฤหัสบดีเนี่ยไปแล้ว พฤหัสย้ายวันที่ 30 เมษายนนะครับ ผ่านการเปลี่ยนแปลงผ่านการยกย้ายนะของดาวใหญ่ไปแน่นอนนะครับ ก็ต้องมีอะไรที่แตกต่างแน่นอนนะครับ ในแง่ของดวงชะตานะครับ ดวงชะตา 12 ลัคนาราศีอะไรก็ตามแต่หรือดวงวันเกิดนะครับ ในส่วนนั้นเนี่ย เดี๋ยวก็จะมีคลิปที่แยกนะหมอแมนทำไว้แล้วตอนนี้เดี๋ยวทยอยปล่อยนะครับ เป็นคลิป การอัปเดตดวงชะตาหลังจากที่ดาวพฤหัสบดียกย้ายห้ามพลาดเลยนะครับ เพราะว่า มีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนแล้วก็ที่เขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนเป็นจุดเปลี่ยนดวงชะตากันไปเลยนะครับ ในบางราศีเนี่ยเปลี่ยนแบบจากร้ายกลายดีไปเลยนะฮะแล้วก็ในบางราศีก็อาจจะต้องมีอะไรที่ต้องพูดคุยต้องพิจารณาต้องเป็นข้อสังเกตกันนิดหนึ่งต้องระมัดระวังนะครับ อันนั้นเป็นเรื่องของการพยากรณ์ดวงชะตานะครับ แต่ส่วนในคลิปนี้เช่นเคยเราพบเจอกันเนี่ยทุกๆ 15 วันก็คือถอดรหัสเลขยามนำโชคนะครับ ในงวดนี้ก็คืองวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับ ใครต้องการเข้ากลุ่มนะครับแนวทางตัวเลขเรียกว่ากลุ่มเฮฮาภาษาเลขเนี่ยนะครับก็เรียกว่ามีวอลเปเปอร์นะฮะเสริมดวงเนี่ยมอบให้นะครับหมอแมนทำไว้เนี่ยทั้งหมดเนี่ย4รูปภาพนะรูปวอลเปเปอร์4ชุดนะครับ สามารถที่จะมีวิธีการใช้นะครับ ครบทั้ง สำหรับคนทั้ง 8 วันนะครับใครเกิดวันไหนจะมีแนวทางใช้ให้ว่าใช้ภาพไหนอะไรยังไง ถือว่าเป็นของแถมให้ละกันน้ำจิ้ม <laughs> สำหรับสมาชิกที่สมัครเข้ากลุ่มในเฮฮาภาษาเลขนะครับ ค่าสมาชิก 555 บาทตลอดชีพนะครับ ถือว่าเข้าไปเนี่ยก็ ได้วอลเปเปอร์ฟรีและแค่นั้นก็คุ้มแล้วนะ <laughs> นะครับวอลเปเปอร์เนี่ยนะโดยปกติก็ซื้อกันก็หลายร้อยนะครับนะอันนี้ได้เข้ากลุ่มแล้วก็กลุ่มตลอดชีพด้วยนะครับไม่มีคัดออกนะฮะ อยู่กันแบบพี่ๆน้องๆนะครับฝากไปด้วยกับกลุ่มเฮฮาภาษาเลขนะครับ แล้วก็ เข้าสู่เนื้อหาของเราได้แล้วตอนนี้ <laughs> ในส่วนของถอดรหัสเลขยามนำโชคครับวันที่2พฤษภาคม2567ตรงกับวันพฤหัสบดีโอ้โห ดาวพฤหัสเขาแรงจริงๆในช่วงนี้วันพฤหัสบดีก็คือเลข5นะครับแล้วช่วงนั้นดาว5เนี่ยดาวพฤหัสเพิ่งย้ายด้วยนะย้าย30แล้วก็สลากออกวันพฤหัสบดีด้วยพฤหัสบดีเลข5ครับนะถ้าท่านจะแผลงนะครับสามารถแผลงเป็นเลข2ได้นะครับ ยามนะครับที่สลากออกปรากฏว่าไปตกยามเสาร์แน่นอนเพราะว่าช่วงเวลาประมาณสัก4 โมงเย็นนะครับ ของวันพฤหัสบดีเนี่ยมันคือยามเสาร์หรือว่ายามเสารีนะครับยามโสโรอะไรต่างๆแล้วแต่จะเรียกนะฮะ เป็นยามเสาร์ตัวกลางนะครับคาบเกี่ยวตัวปลายซึ่งเป็นยามที่ดีนะ เป็นยามที่ดีอันนี้ถือว่าเป็นยามมงคล นะครับ ถ้าเป็นยามที่ ดีเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะออกตรงยามหมายถึงว่าเลขเนี่ยจะออกตรงนะครับเพราะนั้นก็เอาไว้พิจารณานะสำหรับเลข7นะครับ ยามเนี่ยออกยามเสาร์ก็คือเลข7ถ้าจะแผลงเป็นคู่ธาตุของเขาก็คือเลข1นะครับ ในส่วนของดาวย้ายนะหลายๆท่านอาจจะแบบว่าคิดว่าโอ้โห ก็มันเลยวันที่30มานิดเดียวเนี่ยดาวที่ย้ายเนี่ยแล้ว มี Impact มากที่สุดเลยนะ เราเรียกว่าต้องชัดเจนที่สุดมีอิทธิพลมากที่สุดก็คือดาวพฤหัสบดีแน่นอนนะฮะหมอแมนไม่เถียงเลยนะ <laughs> จริงๆแล้วไม่เถียงเลยนะครับ มันจะมีเทคนิคอยู่นิดนึงนะจะมีข้อแตกต่างคือพฤหัสเนี่ยย้ายวันที่30นะพระ30แต่หลังจากวันที่30มาเนี่ยนะครับมันก็คือวันที่1มาผ่านวันที่1ไปวันที่2ดาวจันทร์เนี่ยก็ยกย้ายพอดี <laughs> ดาวจันทร์ก็ยกย้ายพอดีคราวนี้เอาดาวจันทร์เป็นดาวเล็กเนี่ยอาจารย์แล้วยังไงเราจะให้ค่าเขาไหมนะเราให้ค่าเราให้อิทธิพลเขาไหมล่ะนะครับคราวนี้หมอแมนก็เลยมองในแง่ของในส่วนนี้ครับคือวันพฤหัสเนี่ยดาวจันทร์เนี่ยยกย้ายนะครับเวลา 11:02 น.ย้ายจากราศี มังกรนะครับเข้าสู่ราศีกุม แล้วก็ปรากฏว่า เป็น11แก่ลัคนาราศีเมษซึ่งเป็นลัคนาดวงเมือง คือย้ายมาแล้วเท่ากับว่าถ้าเราตั้งดวงเป็นดวงเมืองใช่ไหมลัคนาราศีเมษเราจะมีดาวจันทร์เป็นปทุมเกณฑ์พอดีอยู่ในเรือนโชคลาภไง มันน่าสนใจตรงนี้นะฮะ มันน่าสนใจตรงนี้ เสร็จแล้วเนี่ยดาวจันทร์เนี่ยเขาได้เกณฑ์อะไรไหม จริงๆแล้วเนี่ยโดยตัวเขาเนี่ยไม่ได้เกณฑ์ดวงมาตรฐานอะไรเลยนะถ้าเราตัดเรื่องลัคนาราศีเมษออกไปใช่ไหมแต่ว่าพอดวงเมืองของเราคือสลากไทยอ่ะ เราก็ต้องอ้างอิงดวงเมืองไทยใช่ไหมเขาก็จะมีจันทร์เป็นปฐมเกณฑ์ แล้วก็ที่สำคัญดาวใหญ่ที่ย้ายเนี่ยเป็นดาวพฤหัสย้ายวันที่30ถ้าเราจะแผลงเนี่ยดาวพฤหัสก็คือเลข5ถ้าเราจะแผลงอ่ะก็แผลงในเลข2ไงแผลงเป็นดาวจันทร์คู่ธาตุ แล้วคราวนั้นวันที่2เนี่ย ดาวจันทร์ก็ย้าย ดาวจันทร์ก็เลข2ถ้าจะแผลงก็แผลงเป็น5ไง เขาเรียกว่ามันวนๆกันอยู่ใช่ไหม มันเป็นงูกินหางกันอยู่มันหนีกันไม่ออกนะนี่แหละคือรายละเอียดที่อยากจะบอกเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอแมนก็เลยมองว่าโอ้โหไม่ว่าเราจะเลือกดาวใหญ่นะครับอย่างดาวพฤหัสบดีที่ยกย้ายหรือเราจะเลือกดาวเล็กอย่างดาวจันทร์ที่เขาย้ายเนี่ยราศีละ2วันครึ่งเนี่ยนะครับมันก็แทบจะเป็น เลขตัวเดียวกันอ่ะ2เป็น5 5เป็น2นี่คือหลักการเลขแผลงนะแผลงตามคู่ธาตุดินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูแล้ว คงจะไม่มีดาวอะไรที่เด่นเกินไปกว่านี้นะครับเพราะถอดรหัสเลขยามนำโชคเราว่ากันด้วยเรื่องของดาวเน้นๆนะครับแล้วก็มาแผลงเป็นตัวเลขนะฮะอีกชั้นหนึ่งเป็นทางเลือกนะครับชุดหลักชุดแผงมองข้ามไม่ได้ครับคราวที่แล้วเนี่ยหมอแมนให้ชุดหลักไป351นะครับท่านกลับไป6กลับเนี่ยมันจะมีชุดหนึ่งก็คือ153ปรากฏว่า เกือบนะฮะเกือบแตก3เพราะว่าเลขท้าย3ตัวเนี่ยมา154นะครับมา154เลขยามใน153นะนี่เฉียดไปแต้มเดียว นะฮะแล้วก็ในส่วนของ827คือชุดรองที่ให้ไปเนี่ย827ปรากฏว่าเลขหน้า3ตัวมา729แล้วก็727นะ เฉียดไปแต้มหนึ่งเลยครับทั้งบนทั้งล่างเนี่ยเฉียดไปแต้มหนึ่งนะฮะก็คือชุดหลักชุดรองนี่เฉียดไปอย่างละแต้มเลยแล้วถ้าท่านจับดีๆเนี่ยเห็นไหมฮะว่าเลข7เขาก็มาเลข7เป็นชุดรองเนี่ยก็มาข้างล่างมา79ใช่ไหมเลข7มานะแล้วก็เลข8เนี่ยเขาก็มานะฮะเลข8ชุดแผงชุดรองเนี่ยก็คือข้างบนมา98เห็นไหม มาทั้งคู่นะเลขยามนำโชคจริงๆเรามองข้ามไม่ได้เลยนะครับนะเป็นสูตรที่ ถ้าใครไม่เล่นอะไรมากนะไม่ต้องดูเลขอย่างอื่นมากนะเอาเลขยามไปจับอย่างเดียวก็มีสิทธิ์ที่จะได้สตังค์แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นครับถอดรหัสเลขยามนำโชค ประจำวันพฤหัสบดีที่2พฤษภาคม2567ครับได้แก่เลข572 572ครับ ตัวเดิมๆเหมือนกันนะตัวเดิมๆเหมือนกันนะครับแล้วก็สามารถแผลงได้5แผงเป็น2 7แผงเป็น1 2แผงเป็น5เพราะฉะนั้นชุดรองนะครับชุดรองจะได้215นะครับ215และนอกจากนั้นสายเบิ้ลสายหามสายหาบ <laughs> สายเบิ้ลสายหาม ท่านสามารถที่จะเล่นเป็น2 7 2 2 1 2 5 7 5นะครับ5 1 5เห็นไหมสามารถที่จะพลิกแพลงได้จากเลขยามชุดแรกที่หมอแมนให้ไปเป็นชุดหลักท่านสามารถพลิกแพลงได้มากมายหลายชุดนะครับอยู่ที่ดุลพินิจและวิจารณญาณของท่านนะก็ลองไปลุ้นไปเสี่ยงกันดูพิจารณาดูว่าตรงกับเลขอื่นๆสำนักอื่นที่ท่านได้มาหรือไม่นะครับแต่ในส่วนของเลขหมอแมนนั้นออกเร็วแน่นอนไม่ต้องห่วงนะฮะในงวดนี้ก็ขอให้ท่านสุขสมหวังกันนะครับลองไปจับกันขอให้เฮงให้ปังกันแล้วกันเดี๋ยวรอตัวเลขในสูตรต่างๆจะไหลออกมาทั้งเลขดาวเด่นนะครับเลขราศีเลขวันเกิดต่างๆนะครับนะถ้าท่านเข้ากลุ่มท่านก็จะได้เลขสูตรนำโชคกับเลขปิงปองไปด้วยนะครับก็เดี๋ยวพบกันในช่องทางต่างๆวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเฮงๆนะฮะมีกินมีใช้มีโชคลาภกันนะฮะเฮงๆรวยๆทุกท่านเลยครับพบใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ